โดยทั่วไปหัวเทียน NGK แต่ละชนิดจะมีอายุการใช้งานที่เหมาะสมสำหรับรถยนต์ดังนี้ค่ะ หัวเทียนมาตรฐาน Nickel อยู่ที่ 15,000 ถึง 20,000 กิโลเมตร หัวเทียนชนิดแพลตินัม G-Power อยู่ที่ 20,000 ถึง 30,000 กิโลเมตร หัวเทียนชนิดอิริเดียม Iridium IX อยู่ที่ 30,000 ถึง 40,000 กิโลเมตร หัวเทียนชนิดอายุการใช้งานยาวนาน Laser Iridium อยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรค่ะ แต่บางพฤติกรรมเมื่อทำแล้วอาจส่งผลเสียให้หัวเทียนเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร ซึ่งการที่หัวเทียนเสื่อมสภาพก่อนกำหนด อาจเป็นการบ่งบอกได้ว่าเครื่องยนต์หรือชิ้นส่วนต่างๆ ในการจุดระเบิดของเครื่องยนต์มีความผิดปกติค่ะ ทำแบบนี้หัวเทียนอาจเสื่อมสภาพก่อนกำหนด 1. เลือกใช้หัวเทียนผิดเบอร์ การเลือกใช้ค่าความร้อนของหัวเทียนที่ไม่ถูกต้อง อาจจะร้อนหรือเย็นจนเกินไป จะส่งผลให้เกิดคราบเขม่าแห้ง และคราบเขม่าเปียกที่ปลายแกนกลางและปลายเขี้ยวของหัวเทียนได้ค่ะ หากมีการสะสมของคราบเขม่ามากจนเกินไป ก็จะทำให้เกิดการจุดระเบิดที่ไม่สมบูรณ์ ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หัวเทียนเสื่อมสภาพก่อนกำหนด รถสตาร์ทติดยาก และแบตเตอรี่เสื่อมเร็ว ทำให้เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยค่ะ 2. ทำการปรับแต่งหัวเทียน การปรับแต่งหัวเทียน เช่น ตัดเขี้ยวหรือดัดแปลงเขี้ยวของหัวเทียน อาจจะทำให้มีเศษโลหะของหัวเทียน ที่ทำการปรับแต่งหลุดเข้าไปในกระบอกสูบและห้องเผาไหม้ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการจุดระเบิดที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ การทนต่อความร้อนของหัวเทียนในห้องเผาไหม้ลดลง เครื่องยนต์มีปัญหาในการสตาร์ท เร่งเครื่องไม่ขึ้น อีกทั้งเศษโลหะจากการปรับแต่งจะสะสมเป็นคราบเขม่าและกระจายในห้องเผาไหม้ ซึ่งเป็นสาเหตุของการชิงจุดระเบิดก่อนจังหวะ ที่อาจจะทำให้ลูกสูบทะลุได้อีกด้วยค่ะ 3. การปรับแต่งเครื่องยนต์หรือติดตั้งระบบแก๊ส ระบบจ่ายไฟและคอยล์อาจจะมีปัญหาจากการปรับแต่งเครื่องยนต์หรือติดตั้งระบบแก๊สค่ะ เพราะการปรับแต่งเหล่านี้จะส่งผลให้เกิดความร้อนสะสมที่สูงกว่าปกติ อาจจะทำให้คอยล์เสื่อมสภาพเร็ว โดยเฉพาะปลายคอยล์ที่ต่อกับขั้วต่อสายไฟฟ้า ของหัวเทียนอาจจะร้อนจนละลายได้ ส่งผลให้หัวเทียนเสื่อมสภาพก่อนกำหนด จากการสะสมความร้อนที่มากเกินไปค่ะ 4. เลือกเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่เหมาะสมกับรถยนต์ การเลือกเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีค่าออกเทนไม่เหมาะสมกับรถยนต์ หรือการเติมสารเพิ่มความเข้มข้น อาจส่งผลให้การระเบิดในห้องเผาไหม้ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือเผาไหม้ไม่หมดจด จะส่งผลให้เกิดคราบเขม่าตกค้างในห้องเผาไหม้ และคราบเขม่าจะไปสะสมที่ปลายของหัวเทียน ซึ่งทำให้เกิดการจุดระเบิดก่อนจังหวะจากการเผาไหม้ที่ไม่หมดจดค่ะ